สนับสนุนโดยนิโก้พัดลมชาร์จไฟอเนกประสงค์พร้อมโคมไฟพัดลมไร้สายพกพาสะดวก Aqua Fast 811 และ Beauty Max 2 สีรองพื้นใหม่ล่าสุดจากอุไรเพนเครื่องดื่มเวย์โปรตีนกลิ่นช็อกโกแลตตรารอยัลดีเวย์มีกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกาย ก้าวสู่ 115 ปีปุ๋ยยาร่าเคียงข้างเกษตรกรนักสู้
โบลิ่งลานสเก็ตโรลเลอร์เบลดเปิดได้แต่เป็นไปเพื่อการฝึกซ้อมเท่านั้นยังคงงดเว้นการแข่งขันอยู่สถาบันลีลาศสอนลีลาศอันนี้เปิดได้นะคะสระว่ายน้ำหรือว่าสถานที่ที่เป็นกิจกรรมทางน้ำอย่างเช่นเจ็ตสกีไคเซิร์ฟเปิดได้เช่นเดียวกันนะคะเพื่อการฝึกซ้อมแต่ยังคงไม่เป็นการแข่งขันใครอยากดูหนังโรงหนังโรงภาพยนตร์โรงมหรสพเปิดได้นะคะแต่ว่าจำกัดจำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมต้องไม่เกิน200คน